สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้งานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ นี้ลูกค้า ใส่กล่องเล็กไปหน่อยนึงนะครับ ตัวขั้ว ดี ซี เจาะทะลุกล่องเลย นะครับ เพราะว่าขนส่งเขาโยนนะฮะ ยังไงเขาโยนแน่นอนนะครับ เราจะเขียนว่าห้ามโยนห้ามอะไรก็ยังไงเขาก็โยนนะครับ เพราะฉะนั้น การแพ็ค พัสดุนะครับ เราต้องใช้กล่องที่มันใหญ่กว่าตัว พัสดุข้างในนิดนึงนะครับ แล้วก็ หา อะไรกันกระแทกทางด้าน ข้างนะฮะ ด้านข้าง หัวท้ายด้านในนะครับ แบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเสียหายหรือเปล่านะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเคยส่งมาซ่อม นะครับ เคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งหนึ่ง ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งาน คือพัดลมมันไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเดิม เดิมที่มาซ่อมนั้นมันมีพัดลมมาแค่ตัวเดียวนะฮะ ในเรื่องของระบบพัดลมเนี่ย ผมก็แจ้งให้ลูกค้าไปจัดการเองนะครับ ทีนี้เขาเอาไปต่อซื้อพัดลมมาใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วพัดลมไม่ทำงานเลย ก็ทำให้ตัวเครื่องมีความร้อนนะครับ ผมก็เลยแนะนำ ให้ ลูกค้าเอาไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จากภายนอกนะฮะ ก็คือ ไฟจากอะแดปเตอร์หรืออะไรก็ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ต่อพัดลมนะครับ คือต่อไฟเลี้ยงแยก เพราะว่าผมคิดว่า วงจร ควบคุมพัดลมมันน่าจะมีปัญหา เพราะพัดลมมันไม่ทำงานนะครับ จากข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือลูกค้าลองทำตามนะ แต่ว่า มันมีปัญหาคือ run แล้วมัน error นะครับ ตามข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ grid tie มัน error ผมก็เลยไม่มั่นใจว่า ลูกค้าไปลองแล้วมันมีปัญหา อ่า MOSFET ช็อตไปอีกหรือเปล่า ก็เลยลูกค้าก็เลยส่งกลับมานะครับ เอามาเช็ค ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันมันพังอีกแล้วหรือเปล่า แล้วก็ดูระบบพัดลมด้วยว่า มันไม่ทำงานเนี่ยมันมีปัญหาจุดไหนนะครับ ก็ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาดตัวนี้อ่าตอนมาซ่อม อืม เออผมก็จำไม่ได้แล้วน่าจะเปลี่ยน MOSFET เนาะ น่าจะเปลี่ยน MOSFET สองตัวหรือเปล่าอะจำไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่าซ่อมซ่อมเยอะมาก ก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนทำอะไรซ่อมตรงไหน แต่น่าจะ อืมจำไม่ได้ขออภัยนะครับแต่เดี๋ยวลองดูลองรันดูก่อน นะครับแล้วลองเช็คระบบพัดลมดูว่าพัดลมมันทำงานหรือเปล่า อันนี้เขาลูกค้าเขาก็มีโน้ตมานะครับ ตัวนี้อาการ error error ไม่ทำงาน ซ่อมไปแล้วใช้ได้ผมลองแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วอะไรแล้วแล้ว แล้วอะไรเอ่ย แล้วก็เอาพัดลมใส่ไปพอใส่ ใส่ไปก็ error เลยครับรบกวนดูให้หน่อย อืม แสดงว่า ลูกค้าไม่ได้ลองตามที่ผมแนะนำ นะครับคือผมให้เอาสายพัดลมเนี่ย ออกมาด้านนอกแล้วก็เอาไฟ ยี่สิบสี่โวลต์ต่อเพื่อให้พัดลมมันทำงานเพราะระบบ พัดลมของตัวเครื่องมันมีปัญหา นะครับ แสดงว่าเขาคงไม่ได้ลองตามที่ผมแนะนำ หรือว่าลองก็ไม่ทราบแต่ว่าจากข้อมูลที่เขียนมาในกระดาษก็คือไม่ได้ลอง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวลองรันดูถ้ามันรันได้ ก็เดี๋ยวผมแก้ไขในส่วนของระบบ ของพัดลมนะครับ อ่ะนี่นะครับ กิจทายก็รันได้นะฮะรันได้แต่ ผมจ่ายกระแสเอ limit กระแสที่สามแอมป์นะครับอาการรันก็อาจจะรันแล้วตัดเดี๋ยวเพิ่มกระแสขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับอ่าสัก อ่ากี่แอมป์ดี อืมห้าแอมป์ห้าแอมป์ดูก่อน นี่นะครับ รันอยู่นะเดี๋ยวลองเสียบพัดลมเข้าไป นะครับพัดลมมันมีบวกลบนะครับแต่ว่า เครื่องของลูกค้าเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะ คือ บริเวณพัดลมเนี่ยมันเป็นขี้เกลือ นะครับผมก็ไม่ทราบว่ามัน ลายปริ้นลายวงจรมันขาดหรือเปล่าต้องเช็คดูอีกทีนะแต่ว่าผมจะลองเสียบพัดลมเข้าไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวลองนะครับจะ ลองเอาหัวแรงไปจี้เซ็นเซอร์มันดูว่าพัดลมจะทำงานหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์พัดลมนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ระบบพัดลมไม่ทำงานนะครับ อ่าระบบพัดลมไม่ทำงาน ไม่ทำงานทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ไม่ error นะเสียบสายเข้าไปก็ไม่ อ๋อทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยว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  อันนี้ผมแตะไอ้ตรงปลั๊กนี้แล้วมันทำงานอยู่นะแสดงว่าปลั๊กมันหลวมนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง แสดงว่ามันมีปัญหาในเรื่องของลายปริ้นลายวงจรนี่แหละ แต่ตัวกิจทายเนี่ยรันอยู่นะนะฮะ นะครับก็ผลิตไฟออกมาก็ปกตินะครับ มีปัญหาในส่วนของระบบพัดลมนะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูว่า มันมีปัญหาตรงจุดไหนนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลอีกทีหนึ่ง ครับก็ถอดบอร์ดออกมาเช็คลายปริ้นนะครับ ก็ปรากฏว่าลายปริ้น ในส่วนของพัดลมตัว ด้านนี้นะครับตัวดูดออกขาดนะครับ นี่นะครับลายปริ้นตรงเนี้ยนะฮะมันจะเชื่อมต่อไฟบวก ยี่สิบสี่โวลต์จากพัดลมตัวนี้นะครับ อ่าเชื่อมต่อแต่ตรงเนี้ยมันขาดนะครับ มันจะต่อไป จุดนี้นะฮะแล้วก็วิ่งไปที่พัดลมตัว ตัวนี้นะครับ ทีนี้ลายขาดก็พัดลมตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับแต่ว่า ในส่วนของตัวดูดเข้าเนี่ยจริงๆต้องทำงานอยู่นะฮะแต่ผมทดสอบเมื่อกี้มันไม่ทำงานไม่รู้ว่ามีปัญหาตรง ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการต่อลายวงจรตรงนี้ก่อน นะครับ อ่าต่อลายวงจรแล้วเดี๋ยวทดสอบดูอีกทีหนึ่งว่าพัดลมทำงานหรือยังนะครับ ครับก็ตอนนี้ต่อลายวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับลายวงจรในส่วนของพัดลม มันขาดเพราะว่ามันเป็น พวก คราบออกไซด์คราบขี้ตะกันนะฮะในเพราะว่าบริเวณนี้พัดลมมันดูดฝุ่นเข้าไปนะครับทั้งฝุ่นทั้งความชื้นนะครับเราต้องหมั่น พยายามแกะออกมาเป่าฝุ่นมาทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้มาทดลองดูว่าต่อลายวงจรแล้วแล้วก็ผมทำความสะอาดในส่วนนี้นะฮะอ่าช็อกเก็ตพัดลมด้วยดูว่าพัดลมมันจะทำงานได้ หรือเปล่านะฮะ ลองรันดูนะครับ อ่าโอเครันแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้หัวแรงจี้ไปที่เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับดูว่าลมจะทำงานหรือเปล่า อ่าพัดลมทำงานแล้วนะครับ ก็ทำงานได้แล้วทั้งสองตัวนะครับ ก็ มันมีปัญหาในส่วนของลายลายปริ้นของพัดลมตัวนี้ขาดนะครับ แต่ พัดลมตัวนี้ที่ไม่ทำงานผมคิดว่าตัว ช็อกเก็ตเสียบตรงนี้นะครับ อาจจะสกปรกนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาคัตเตอร์ขูดๆมัน นะครับเพราะว่ามันเป็นคราบขี้เกลือ ก็เลยเอา อ่านี่นะฮะ คัตเตอร์ขูดตัว ตัวแกนเหล็กที่มันไว้เสียบตัวนี้นะครับ พอพัดลมก็กลับมาทำงานหมุนได้ปกตินะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็คงไม่มีอะไรตัวนี้นะครับ พัดลมทำงานแล้วไม่ได้เสียหายในส่วนของวงจรควบคุมนะครับ แต่ว่าเสียหายในส่วนของลายปริ้นตัวหนึ่งก็คือตัวเนี้ยนะครับลายปริ้นขาด ส่วนตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับลูกค้าอาจจะเสียบสายผิดขั้วนะฮะมันมีบวกลบนะครับถ้าเสียบผิดขั้วมันก็จะไม่หมุนเหมือนกัน นะครับ ต้องเสียบให้ถูกขั้วนะฮะจริงๆมันจะมีช็อกเก็ตตัวใน นะครับบังคับการเสียบ ไม่ให้ผิดขั้วอยู่แต่ว่าทีนี้ไอ้ช็อกเก็ตตัวใน ที่เป็นตัวตัวเมีย หรือตัวผู้ด้านในเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยเวลาเราเสียบเราอาจจะเสียบผิดได้นะครับต้องดูบวกลบบนบนบอร์ดมันจะเขียนบอกไว้นะฮะข้างไหนบวกข้างไหนลบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ส่วนอื่นก็คงไม่ต้องทดสอบนะฮะพัดลมทำงานแล้วเดี๋ยวผมประกอบ แล้วเดี๋ยวส่งกลับให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ในส่วนของคอนเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ทำงานปกติไม่ได้เสียหายนะฮะเพียงแต่ว่าพัดลมไม่หมุนเท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้แก้ไขจนกลับมาทำงานได้แล้ว นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดกันใดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ